สวัสดีจ้า กลับจากโรงเรียนค่ะ ฮอปปะฮอปปะ นี่กลับจากโรงเรียน ฮอปปะฮอปปะ หน้า ตอนนี้อยู่บ้านแล้ว โอ้จ้า จ้า จ้า สวัสดีค่ะ จริงๆ พรุ่งนี้จะเป็นวันล็อกดาวน์นะคะ โรงเรียนอนุบาลทั่วประเทศเยอรมัน จะปิดนะคะ ปิดล็อกดาวน์ แต่ว่าโรงเรียนของฟีลิกซ์นี้จะเป็นโรงเรียนเด็กเล็กนะคะ โรงเรียนอนุบาลเด็กเล็กนะคะ ที่ต่ำกว่า 3 ขวบ ยังเปิดอยู่ค่ะ ยังเปิดอยู่ จ้าลูกแม่ มื้ออื่นก็ยังต้องไปโรงเรียนค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังต้องไปโรงเรียนนะลูกนะ ถึงแม้จะล็อกดาวน์ เพราะว่ามื้อนี้ครูบอกว่า เป็นความประสงค์ของพ่อแม่เอง ถ้าเกิดพ่อแม่ อยากให้เอาลูกมาเรียน มาฝากไว้ที่โรงเรียนค่ะ เพราะว่า เด็กน้อยหน่อยค่ะ เด็กน้อยบ่หลายคน ครูสามคนนี่รู้สึกว่าจะมีเด็กน้อยประมาณห้าหรือหกคนนะคะ สถานที่ดูแลเด็กน้อยอ่ะ อย่างหน่อยจะต้องเปิด บริการ ซอยเหลือ ครอบครัวที่เขาเฮ็ดงานเกี่ยวกับ ซอยเรื่องสาธารณะนะคะ อย่างพ่อแม่เป็นหมอ หรือว่าเป็นคนที่ดูแล เป็นตำรวจนะคะ ดูแลประชาชนนะคะ แล้วบ่มีเวลาดูแลลูกนะคะ ฉะนั้นโรงเรียนนี้จะต้องเปิดนะคะ โรงเรียนนี้จะต้องเปิดคอยซัพพอร์ตพ่อแม่นะคะ คอยซัพพอร์ต บริการประชาชน ค่ะ ฉะนั้นโรงเรียนก็ยังต้องเปิดอยู่ ค่ะ ที่นี่ฟีลิกซ์ พ่อแม่บ่ได้เป็นหมอ บ่ได้เป็นตำรวจ แต่ว่าเด็กน้อยหน่อยค่ะ โรงเรียนบ่คับแคบ ครูก็เลยบอกว่าสามารถมาได้นะคะ เป็นผลดีต่อเฟลิกซ์ เขาจะได้ฝึกฝน ได้ฝึกไปโรงเรียน แวะแวะแวะเลย นะ Gesundheit จาจี Gesundheit จ๊ะเอ๋ จ๋า อะจ๋าจ๋าจ๋า ไปหรือยัง อ่ะอ่ะอ่ะ หลายคนเป็นห่วงนะคะอ่ะทำอะไรอะลูก โอ้ <laughs> เฮ็ดท่าอะไร หลายคนเป็นห่วงนะคะบ่ต้องเป็นห่วงค่ะ จะบอกว่าเยอรมนีมีวัคซีนแล้วนะคะ มีวัคซีนแล้วเดือนมกราคมจะทยอยฉีดนะคะ จะทยอยฉีดให้ ประชาชนที่เป็นกลุ่มๆนะคะ มีประมาณ5 6 7กลุ่มด้วยกัน กลุ่มหมู่พวกข่อยนี่จะเป็นกลุ่มสุดท้าย กลุ่มแรกๆจะเป็นพวกคุณหมอ พยาบาลหรือคนที่ดูแลบ้านพักคนชรา ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ กลุ่มที่สองต่อมาก็จะเป็นคนชรา ที่อายุ หลายขึ้น หรือคนที่เป็นอะหยังก็ซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้เป็นเหมือนพิการ แล้วก็ กลุ่มต่อมาก็จะเป็นคนที่เข้าเมือง เขาเรียกอพยพค่ะ คนอพยพเข้าเมือง นะคะกลุ่มไล่ต่อมาอีก ก็จะเรียงความสำคัญ ของคนที่ คิดว่ามีโอกาสติดเชื้อไวรัสโควิด ได้ง่ายกว่ากลุ่มอื่นนะคะ เขาจะฉีดให้กลุ่มนั้นก่อน ไป มีหยังก็วัคซีนแล้วนะคะ บอกนะ คนเยอรมันกับคนอพยพเนาะฉีดได้ปีหน้าค่ะ ปีหน้า ถึง คราวของคนปกติยังประชาชนอายุรุ่นหวันเนี่ย ก็ ประมาณเดือนพฤศจิกายนปีหน้าค่ะ แต่มกราคมนี้เริ่มฉีดให้กลุ่มแรกคือกลุ่มคุณหมอคุณพยาบาล คนดูแล คนป่วยคน หยังก็ คนแก่นะคะ เนาะ เขาก็ทยอยฉีดทีละกลุ่ม ไปค่ะ ยังปลอดภัยนะคะ ยังปลอดภัย ฟีลิกก็ยังไปโรงเรียนได้เหมือนเดิมนะคะ โรงเรียนมี นักเรียนอยู่ไม่กี่คนค่ะ มีอยู่3ชั้น มีอยู่3ห้อง ห้องหนึ่งปกติมีประมาณ 11-12 คน ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ5คน6คน <laughs> น้อยมาก นะ จ๋า ไม่แออัดค่ะ แล้วก็ปลอดภัยอยู่เนาะ เพราะว่าโรงเรียนเขาก็เปิดไว้เพื่อ support นะ พ่อแม่ที่เขาดูแลสังคมนะทำงานบริการสังคมเนาะ ฉะนั้นลูกเขาก็ต้องไปโรงเรียนจะต้องมีคนดูแล นะ โอเค ไปข้างบนได้ ไปค่ะ ขึ้นไปบ้านแล้วค่ะ จาก bye bye โอ้เบิ่งจะเปิดเสื่อกินนมนะเนี่ย จ้า bye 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 จ้ะ bye bye ก่อน bye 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 คุณยายลูก สวัสดีจ้า สองมือ สวัสดีจ้า จะเอากล้อง bye โอ้โห ทำไมร้องไห้ทำไมอ่ะลูก หนูร้องไห้ทำไมที่กินนะคลิปอ่ะ หนูร้องไห้ทำไม โอ้ ไปค่ะ bye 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 คุณยายก่อน bye คุณยาย bye bye คุณยาย เอ้า ทำไมอะ มาจ้า โอ๊ย อุ่นวุ้นเส้นจ้า อุ่นผัดวุ้นเส้น วุ้นเส้นผัดไว้แต่เมื่อคืนนะคะ ตอนนี้เราจะมากินข้าวเที่ยงกันนะลูกนะ โอ้ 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 วางบ่ได้เด้นี่ วางบ่ได้เด้นี่ กำลังงอแง หนูเล่นคนเดียวได้ไหมลูก ถ้าแม่อยู่ก็จะอยู่แบบนี้แหละนี่ ของหล่นแล้วไม่สนใจเหรอลูก กินได้นะคะ ฟิลิกก็กินได้ นี่ตักให้ลูก อันนี้ตักให้แม่ อู้ ชึบ ใครอะลูก ใครอะลูก ดีดี จ้าเอ๋ ไป ไป ปิดเลย ได้แล้ว นี่ค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ไข่ ใส่ไก่นะคะ ไปค่ะ bye bye ไปกินกันเลย ไปกินกันเลย ผัดวุ้นเส้น มอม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  อร่อยนะ จ๋า อย่าพึ่งลูก ไปนั่งก่อน ไปค่ะ